สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ฝ้ายมาอัปเดตให้นะคะ วันนี้มีบอนสีหลายๆตัวเลยนะคะ ที่ยังอยู่แล้วก็บางตัวก็คือฝ้ายเอามาอัปเดตให้เนาะอย่างตัวนี้ค่ะท่านผู้ชมเป็นบอนสีเจ้าสาวนะคะ เป็นบอนสี ป้ายนะท่านผู้ชมนะคะ ป้ายสีแดงนะคะ ที่อันนี้อยู่ในกระถาง3นะฝ้ายแจ้งให้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอามาเป็นราคาพิเศษให้เลยนะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังเฉิดฉายเนาะกำลังเฉิดฉายก็หมายความว่าหน้าเขาเนี่ยกำลังป้ายนะคะ แต่ว่าป้ายทุกต้นนะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวฝ้ายขึ้นรูป ตอนป้ายต้นใหญ่ ๆ ให้ดูพอดีฝ้ายเอาไปผ่าหมดแล้วเป็นไม้จอมหมดเลยนะคะ นะท่านผู้ชมเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมค่ะป้ายสวยๆนะคะ อ่ะเอาไปที่กระถางละ 99 บาทนะคะ มีแค่ คือที่ป้ายสวยๆไฟคัดมาให้ประมาณนี้นะท่านผู้ชมค่ะเอาพิเศษไปเลย 99 บาทเนาะเจ้าสาวนะคะ แต่ต้องขอคุณรับได้นะ เพราะอยู่ในกระถาง3นะท่านผู้ชมค่ะฟอร์มใบเนี่ยหลายใบแล้วนะคะท่านผู้ชมเอาไปเลี้ยงต่อนะ เอาไปเลี้ยงต่อให้เขาป้ายจัดๆนะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าใครสนใจนะคะ เหมือนเดิมมีปลายทางทั่วประเทศโทรมาได้เบอร์ที่ไฟขึ้นให้นะคะ หรือจะ add ไลน์นะคะ มาจาก QR code ก็ได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาทางเบอร์ 0931670128 นะคะท่านผู้ชม จะไลน์เนี่ยคนละเบอร์กับเบอร์โทรนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นเบอร์โทรที่โทรติดเนี่ย 086 เนาะ 409 6617 นะคะ อันนี้นะท่านผู้ชมขาเป็นเจ้าสาวต้นละ 99 บาทนะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชมมงกุฎจักรพรรดินะคะ เป็นบอนด่างนะคะ คือไม่ใช่เจ้าจักรพรรดินะท่านผู้ชมเป็นมงกุฎจักรพรรดิเนาะเอาไปต้นละ100 บาทนะคะท่านผู้ชม100 บาทนะ ต่อมาค่ะอันนี้นะคะคือศึกษาศาสตร์ ไซส์นี้นะคะ100 บาทแล้วต้นสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนโตมาเนี่ยใบแข็งใครชอบไม้เหลืองนะคะ สายเหลืองคือแนะนำเลยนะคะ พญาหงส์นะคะบอนเก่าเนาะท่านผู้ชมเขาจะกัดสีส้มๆเนาะ90 บาทนะคะ อสงไขยนะคะท่านผู้ชมยังมีให้เลือกกันอยู่นะท่านผู้ชม มี129กับ150นะคะ ฟอร์มนี้เอาไป129นะคะ ส่วนอันนี้เอาไป150ต้นใหญ่กว่าหน่อยเดี๋ยวไฟคัดให้ท่านผู้ชมนี่ค่ะ ต่อมานะคะท่านผู้ชม นางวิชุดานะคะ อันนี้เป็นนางวิชุดา อันนี้มันจะป้ายท่านผู้ชม อันนี้คือหมายความว่าสีโทนเขาจะแยกชัดเจนนะท่านผู้ชม อันนี้เอาไป100นะคะ นางวิชุดานะมีต้นเดียวนะคะ ส่วนอันนู้นพรสวง พรสวงต้นละ100นะคะ พรสวงต้นละ100ท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ต้นด่างๆนั่นคือเทวาสุวรรณนะคะ ต้นใหญ่ๆเลยไฟไม่ได้ยกขึ้นมาให้ดูเนาะเพราะเอื้อมไม่ถึง เอาไป150 บาทนะคะ เทวาสุวรรณเนาะ ต่อมาค่ะหมอชาญยุทธนะคะ หมอชาญยุทธท่านผู้ชมเอาไป100เดียวพอนะคะ ไฟเสียวให้เพราะยังไม่ได้ปล่อยไปที่ไหนนะคะ100เดียวนะท่านผู้ชม ต่อมานะคะ ฝั่งทางด้านนี้นะคะอันนี้คือศึกษาศาสตร์อันนี้คือไซส์ตั้งแม่นะคะ อันนี้อยู่ที่199นะคะ อันนี้คือเจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงเอาไป ที่90 บาทนะคะ90 บาท อันนี้เทพเจ้านะคะเทพเจ้ามีต้นเดียวไป90 บาทเนาะ สุขีพจัดทับนะคะ90 บาท แววมายุราท่านผู้ชม แววมายุราเอาไป90 บาท อันนี้ลูกไม้ด่างค่ะ ลูกไม้ด่าง200นะคะอันนี้ก็200อันนี้ชายชนต้นนี้มีต้นเดียวไซส์นี้180นะท่านผู้ชมแต่ถ้าข้างหลังอ่ะ150นะจะป้ายไม่หูดเท่านี้นะคะท่านผู้ชม มีอะไรอีกนะ อันนี้คือเมืองพิจิตรนะคะเมืองพิจิตรเอาไป100 เดียวนะคะท่านผู้ชม อันนั้นคือเพชรเมืองนนท์ค่ะเพชรเมืองนนท์ท่านผู้ชม เอาไป200นะคะเอาไป200อันนี้ น้ำเมืองนนท์ไฟแยกหน่อไว้ ต่อไปเดี๋ยวไปตู้อื่นกันบ้างนะคะ ตู้นี้ท่านผู้ชมไฟลืมแจ้งเนาะค่าส่ง50 บาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชมอันนี้นางมณโฑนะคะกระถางละ100บอลเก่าสวยๆเลยนะคะอันนี้รวยล้นฟ้าท่านผู้ชม101นะคะ มี2กระถางรวยล้นฟ้า100นะคะ อันนี้ท่านผู้ชมพรหมพิมานนะคะกระถาง6แต่ว่า เนี่ยฟอร์มเนี้ยนะคะเอาไป150เนาะป้ายไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะอับสรสวรรค์นะคะ90 บาท รัศมีเงิน90 บาท พรหมพิมาน90 บาทเนาะ อันนี้คือมณีล้อมเพชรแผงนะผู้ชมนี้อยู่ในกระถาง4นะคะยังไม่ได้อัพกระถางแล้วก็ใบนี้เตรียมหลุดขอคนรับได้เนาะต้นนี้อันนี้ขอพิเศษเลยท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีตำหนินะคะแล้วก็ใบจะเหลือประมาณ3ใบนะคะใบใหม่ก็ประมาณนี้เอาไป300นะคะมณีล้อมเพชรแผงนะคะกระถางสุดท้ายนะท่านผู้ชม แล้วก็ อันนั้นตุ๊กแกท่านผู้ชมอันนั้นน่าจะไม่ใช่ก้านดำนะท่านผู้ชมนะคะไม่ใช่ก้านดำ เอาไปที่50 บาทนะคะมีอยู่4กระถางเอาไปกระถางละ50อันนี้สีกัญจนาภิเษกเจน1นะคะเอาไป100 บาทเนาะ ทรัพย์เจริญนะคะ150นะคะ อันนี้คือหนุมานประสานกายอันนี้ลุ้นนะคะถ้าลุ้นมี2กระถางกระถางละ100นะคะ ลุ้นนะคะ ก็คือมันไม่ป้ายนะคะ อันนี้ป้าย350นะคะ2กระถาง350อันนี้มณีวาสนา150นะคะนางมณีวาสนา150แล้วก็ กระบี่ในร้อยท่านผู้ชมนี้ฟอร์มไม่สวยเอาไป70 บาทพอนะคะค่าส่ง50 บาทเหมาๆนะคะท่านผู้ชม ฝั่งนี้มีอะไรอีก อันนั้นคือมหาราชไซส์ตั้งแม่เลยท่านผู้ชม มหาราชปกติไฟขายอยู่300 เมื่อวานไฟบอกไปเท่าไหร่ท่านผู้ชม ลืมไปแล้วอ่ะโอเคงั้นไม่เป็นไร มาทางนี้ท่านผู้ชมไซส์ตั้งแม่นะคะ พันดาว180 บาท สวยมากท่านผู้ชมใครไม่อยากรอนะคะ พันดาว180 บาท สวยมากจริงๆ อันนี้วังทองนะคะ วังทองก็180 บาท กระถางสุดท้ายแล้วนะคะ วังทอง กระถาง6นะท่านผู้ชม แสงประภัสสรค่ะ แสงประภัสสรเมื่อวานนี้ไฟบอกไปเท่าไหร่นะคะ180เนาะ อันนี้ นายทองหมิ่นนะคะ ไม้จอมนะคะ150 บาท นกน้อยนำโชคนะคะ นกน้อยนำโชคท่านผู้ชม199เนาะเป็นกอแล้วนะคะ มี2กระถางนะคะ เอ้ยอันนี้อะไรท่านผู้ชมฝ้ายลืมชื่อเลยเมื่อวานยังบอกอยู่เลย เนี่ยบอกน้องฝ้ายที่เป็นกกอที่น้องฝ้ายลืมชื่อนะคะ เดี๋ยวฝ้ายบอกชื่อในสายท่านผู้ชมสนใจนะคะเอาไป180 บาท เป็นกกอเลยท่านผู้ชมแนะนำเลยแหละ อันนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ไซส์กระถาง650 บาท อันนี้คือ เอ๊ะอะไรนะท่านผู้ชม ลืมอีกแล้ว เมื่อวานไฟยังพูดอยู่เลย ท่านผู้ชมโทรมาถ้าใครทราบนะคะ เอาไป มีกระถางเดียวนะคะ เอาไป180 บาท แสงประภัสสร180 บาทเนาะแสงประภัสสร180 บาท พันดาว180 บาท เมืองใหม่ค่ะ เมืองใหม่ต้นใหญ่มาก180 บาท กระถางใหญ่ๆเลยค่ะ เทพหลงฤดู199นะท่านผู้ชมเทพหลงฤดู199อันนี้ขุมทอง ขุมทอง90 บาท มีหลายกระถางอยู่ท่านผู้ชม ไฟอัปเดตให้ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าใครสนใจนะ ก็โทรมาหาไฟได้นะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะ ไฟจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ